สบายดีทุกคนทีมจะมาเห็ดคลิปกินยังเกลยที่อยู่ต่อหนาทีเป็นของกินเนาะหนึ่งมือนะก่อนนอนนะเริ่มเลยวันทุี่ันนี้ก็จะเป็นน้ำใหม่ทุกคนต่อไปขนมอย่าล,ลืมติดตามเมืองก่อนเดอ้อเพราะที่เมืองคลิปนี้เขาขอบใจหลายขอบใจมากๆ Thank you นะแ้วก็ขอบใจที่ติดตามเดอ้อ คนได้คองขวัญแจกคองถิ่ไปก็ได้หลายคนเลยนะเนาะใครี่ออะไรก็ได้ลืมติดตามได้มันก็ชิมือเนี่ยเนาะนี่จะเป็นขนมอันนี้กระแล้มกล้วยคล้ <c oughs> ่งแขล้วก็อร่อยขอยกันเ,เย็นๆนะก็ชิมไม่กุ้ง กุ้งแหงเต็มวปด้วยกุ้งกุ้งแหงไปนำกุ้งแหงหลัวก็มีหมากไมหม้ทุกคนพวกหมากวังก้แอปเปิ้ลยังแหละแตงายหมากแตงแตง,แตงกลัวเอา้าลืม,ลมทำไมมันไม่เป็นห,หมากที่ใหญ่วะ อือร่อยมักแปงก็อร่อยเหมือนกันต่อไปถ้าจะว่างจะทำอะไรตัวเย็นนะทุกคนก่อนนอนกินกุ้งก่อนอือหืออร่อยมือกับเย็นมานอร่อยที่สดป,ป้าไ ต่อไปก็คือกล้วยแซ่แข็งคือเก่า,เ,าเรื่องแถวการช่วบไปเรือยทุกคนคลิปกะเดี๋ยวไปต่ออีพีสองเพราะว่ามันเี็นมันไปเอาไปกินมาอยู่บนพื้นลหลังขนมตะวันอืมอร่อยต่อไปอย่าลืมกินพวกเครื่องดื่มพวกกระแลมไปได้อืม